สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าวและป๋าโต้งนะคะ นี่ป๋าโต้งของเรา เป็นไงป๋าโต้ง ก็ฝากกดติดตาม Our Chickens Egg ด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่น้องใหม่ค่ะ เกี่ยวกับพี่ไก่น้องไก่ลุงไก่ป๋าโต้งค่ะ ช่องป๋าโต้ง ป๋าโต้งนี่ ดูสุดหล่อป๋าโต้ง นี่นี่เกเรนะเราอ่ะ อย่าจิกเพื่อน อืม ดูค่ะทุกคนเขากำลังกิน อันนี้เป็นเปลือกหอยนะคะป๋าโต้งดูป๋าโต้งกินนี่คือคนอื่นๆห้ามมายุ่งนะ อืม เกเรนะ อยู่ด้วยกันก็ยังจะจิกกันทะเลาะกัน ห้ามทะเลาะกันรู้ไหม นี่ พื้นที่ประเทศของพวกเจ้ามีแค่นี้หนีไปไหนไม่ได้แล้วห้ามทะเลาะกัน เดี๋ยวเราก็มาจับผ้ายางนะคะ ผ้ายางปลิว คุณฝรั่งบอกว่า เอาผ้ายางแปะนี่ไม่ดีเลยนะ ดูไม่สวยงาม ดูแบบ อื้อหือ ทำมือแบบเล้าไก่บ้านๆประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเฉพาะวันที่มีลมแรงอ่ะ เราก็อยากจะให้ คือไม่ได้ติดติดถาวรเนาะ ก็เลยเอาแบบ เนี่ย เอาแบบนี้ค่ะ ไม้เนี่ย มาวางไม้ก็หนักอยู่นะ แต่ทำไมลมแรงปลิวไปหมดเลยเนี่ย ตึงไม้ตึงเหล็กนี่มันก็หนักอยู่ค่ะ <laughs> อ้าว เรามาดูซิว่าเรามีเอกไหม มีไข่ไหมทุกคน ตอนนี้เวลาก็ โอ้ยังไม่มีไข่นะคะ โอ้โห ไม่มีใครมานอนเลย เขายังอยู่ข้างนอกกันหมดทุกตัว ก็ <laughs> ก็เห็นอยู่ แต่ว่าก็ขอเช็คหน่อยนะคะ ฝากกดติดตาม Our Chickens Egg นะคะ บ้านน้องไก่ นี่ ไก่มีห้าสายพันธุ์ค่ะ ป่าโต้งนี่เป็นสายพันธุ์บุญเลเกอร์นะคะ บุญเลเกอร์ ป่าโต้ง <laughs> ขอเรียกป่าโต้งได้ไหม แล้วก็ตัวตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ลายเนี่ย นี่ก็เป็นเมอร์กซูเซกค่ะ คือ Dark Sussex หรือว่า Black Sussex นั่นเอง ดูเอาฝาข้าว ฝาถังข้าวคว่ำไปแล้วนะคะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาจะชอบเนี่ย ยืนบนถังข้าว เอ๊ะ ตัวนั้นเนี่ยทำไม ตัวนั้นโดนจิกหรือเปล่าเนี่ย ทำไม โดนจิกตาไหมเนี่ย อืม โอเค ก็อันนี้อยู่นะคะ เขาชอบเขี่ยเนาะ นี่ค่ะ ลายนี้ก็เป็น <laughs> Striber นะคะ Tværstribet Skovhund ค่ะ ที่นี่เรียกว่าไก่ป่านั่นเอง ไก่ป่าลายสายพันธุ์นี้นะคะ